สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้วันนี้เรามาไกลมาก เรามาดูรถสวยๆครับ แต่เราไม่รู้จัก คนนี้นะเราไม่รู้จักครับ แต่รถนี้คุ้นๆหรือเปล่า คนขับเขาจะรู้สึกว่าจะ อ่า อ้วนๆหน่อยนะ เราไม่เคยเจอหน้าเขาเป็นเป็นเดือนแล้วครับ เดี๋ยวพี่ เฮ้ย ไปด้วยได้ไหม มีใครอยู่ไหมสวัสดีครับ ไม่มีบ่ โอ้ได้ขับรถสวยแต่ว่า อาฮิงครับ เดี๋ยวเราจะไปกับอาฮิงเลยนะ โอ้ดินไหม เดี๋ยวเรามารอตรงนี้ครับ พี ซี สองร้อย เรามาไกลครับอยู่โซนไหนเรายังไม่รู้เลย ทะเบียนสระบุรีครับรถคันนี้ใครคุ้นบ้าง ตัวนี้ขุด ดินแบบนี้ขุดได้ลึกมาก แล้ว ต้องใส่ระแนงด้านข้างด้วยนะ โอ้ยกดอีกต่างหาก ไปออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วย เราไปด้วยครับ ดูภายในของไอฮีกัน อู้สวยเท่าเฮ้ยถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ป่ะ
เออ
ตรงนี้นะ มันไม่ตกป่ะ
โอ้โอ้ไม่ไปไหน
อือ อู้เฮ้ยออกตัวเกียร์อะไรวะเนี่ย
อืม
เกียร์หนึ่งวะ เฮ้ย อุ้ยอย่างนี้ก็ขับไม่เหนื่อยวะแบบเนี้ยมีเด็กมาไหม
ไม่มี
จริงเหรอ ครั้งแรกครับที่เรานั่งรถของดินด่วน คันนี้เขาเรียกรถอะไร
ไหน
เนี่ยคันนี้แบบเนี้ย
เราบอกเขา
โรโบคอปบ่
อะไร
แล้วทำไมหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย
น่าเป็นไง
หน้ามันไม่ใช่เหมือนโรโบคอปเลยอะ
ทำไมว่าไม่เหมือน
ไม่เหมือนอะ
ไม่เหมือนยังไง
โอ้อันนี้ยางอะไรวะเนี่ย
ยางพัน
ยางพันยางเก้า
ยางเก้า น่าจะยางเก้ามั้ง
อันนี้มันกี่แรงไงโรโบคอปเนี่ย
อันนี้สองสี่หกเป็นสี่
เฮ้ยมึงเปิดอะไรเมื่อกี้
ฮะ
เปิดอะไรเมื่อกี้
เปิดในตัด
เปิดอะไรนะ
ในตัด
คืออะไร
อ๋อเพิ่มความแรงไง
อ๋อเพิ่มความแรงมีอีกเหรอ อืมไอ อันนี้เองต้องให้ตัวเขาเด้อ
ไอ้
เขารับรถอีกไหม
ยังไม่รับ
ยังไม่รับเหรอ ว่าอย่าออกมาคันหนึ่งมาวิ่งด้วยได้ไหม
ออกมาก่อนเถอะ
<laughs> ดูทางเขานะ ระยะทางก็ไปกลับกี่กิโล
เอามามาจากไหนทำไมได้มาจากทางนู้น
มันหลงทางครับท่านท่าน อ่าจับ จี พี เอส ไว้ตรงไหนล่ะ
ตรงในบ่อนี่แหละโรงเรียนนี่ไงโรงเรียน
มา เออ
โรงเรียนยองเหยงนี่ไงโรงเรียน
บ่ ทำไมมันไม่มาทางนี้วะเฮ้ย รถกี่คันทั้งหมดอ่ะ
แล้วไปดูมาจากทางไหนไม่ได้มาทางนี้นี่
มาจากทางนี้แหละแต่ว่ามันหลงทางนะ
นั่นเลย
ตะเลิดใช่ เฮ้ยอันนี้ชื่อเขาเลยบ่
ไหน
เนี่ยเฮ้ยสหมิตรนี่ พี่ตุงเคยมาวิ่งดิ กับสหมิตรอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ได้เงินครบไหม
เออ
ครบไหม
ฮะ
ได้ได้ครบไหม
ได้เลยนะ
ได้เงินน่ะ
ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
พี่พี่หลอนก็เพิ่งโดนไปเมื่อกี้เอง
สหมิตรอ่ะเป็นชื่อ
เนี่ยบอสามิอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ แล้วก็มีอันนั้นไหม มีอะไรนะ B B หนึ่ง B สองอะไรมีไหม เคยเจอไหมเสียบัมเสียบัม
มีหนึ่ง มีมี มีดิ
มีไหม
เนาะ มีหนึ่งมีสอง
บี หนึ่ง บี หนึ่ง อะไรประมาณนี้แหละ
เคยมาเห็นแต่ เอส หนึ่ง เอส สอง
วะ
รถ รถผู้ใหญ่
สหมิตรนี่เป็น วิ่ง
เราไปตรงอาร็อกกี้มาวิ่งนะ
ใช่ แต่ไม่ได้วิ่งกับเขาดอก
อ่ะทำไมอ่ะ
เอาไปวิ่งกับ บี หนึ่ง เนาะวิ่งกับเสียบัม เนี่ยเส้นทางเนี่ยอันนี้วิ่งไปไหนนี่ โคราชบ่
ไม่ถึง
ไม่ถึงบ่
ไม่แถวปั๊มพีทีตรงนี้
บ่ งานเยอะไหม
เรื่อยๆครับ
มีทุกวันบ่
ทุกวันนะฝนไม่ตก
บ่ อันนี้เหลือเที่ยวเท่าไหร่เขาแจ้งไหม ไม่บอกหรอกมั้ง
แล้วแล้วแต่หน้างาน
บ่ อันนี้ทางไปไหนวะเนี่ย
ไงก็ไปในเมืองไงทางรถไฟในเมือง
เนี่ย บ่ ทางในเมือง
สายบุรีรัมย์ไง
เอา เฮ้ยเองได้วันละกี่เที่ยว
วันนี้นี่อะไรเที่ยวสิบแล้ว
ที่สิบเที่ยว
อันนี้สิบเที่ยวแล้ว ไม่วันละ สิบสองสิบสามเที่ยว
เท่าแก่จ้างเองวันละเท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้ห้าร้อย สุดยอดแล้วครับ เขาบอกว่า ไม่จำเป็นต้องถามว่าจ้างวันละเท่าไหร่อันนี้บางคนก็อยากรู้ บางคนเขาก็ไม่อยากรู้บางคนก็ เออมาอยู่ไกลเนี่ยเท่าแก่เหลือวันละเท่าไหร่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าเท่าแก่ก็บอกว่าคุ้มนะ จ้างอาฮีมาเนี่ย แต่รถ รถเขารู้สึกว่าจะ นิ่มมากเลยอะ
รถใหม่เนาะ
เว้ยทำไมเงินของยิงทำไมใหญ่อย่างเงี้ยเลยอะ ไอ้คันนี้มันราคาเท่าไหร่ฮิงรู้ไหม
ไหนไม่รู้รู้รู้จะขายเลย
ไม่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 ได้ขายหรอกก็คือวุฒิซื้อมาเท่าไหร่ ดินด่วนซื้อมาเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน จะซื้อมาก็น่าจะหนักแล้วมาแต่งอีกเนี่ยนี่มาแต่งอีกเนี่ย
อันนี้มาแต่งเองบ่
นั่นแหละ
แต่งใส่อะไรบ้างอ่ะ
แต่ว่าฝุ่นใหม่แล้วก็กระเช้าป้ายไฟแล้วก็หมวกนะ
อ๋อหมวกข้างหน้า
ว่าหมวกนี่ก็สองหมื่น
ไอ้หมวกไอ้หมวกตัวนี้นะสองหมื่น
ใช่ คาร์บอนน่ะ
สองหมื่นครับอันนี้
ขากระจกก็เอามาใส่อีกนั่นแหละ
อันนี้ขากระจกใหม่อีก
นั่นแหละ
เท่าไหร่เนี่ย
พันห้าหรือเปล่าเพราะขามันอ่ะ
อ๋อ
ข้างเดียวนะ
อันนี้ ไอ้มันละห้าร้อยเลย
กินหวี
กินเอง ก็คือ ห้าร้อยกินเองไอ้ฮิงก็จะแบ่ง กินวันละร้อยได้ไหม
ไม่เจอวันละห้าสิบบาท
โอ้
มื้อห้าสิบบาท
อ๋อก็คือกินกับเท่าแก่ใช่ไหมเขาหักเอาใช่ไหม
ไม่กินเองไงก็กะว่ากินเลยมื้อห้าสิบบาท
โอ้ยวันละห้าสิบบาทหรือมื้อละห้าสิบบาทมีกี่มื้อ
สามมื้อไงวันละร้อยห้าสิบ
อ๋อวันละร้อยห้าสิบเฮ้ยก็ยังได้เยอะอยู่ดิ
วันไหนไม่กินข้าวเที่ยงก็เหลือ
เอออย่าอดวะ
ไหนอะบางวันก็ไม่ได้กิน
โอ้เฮ้ยมันกว้างนี่ว่ะแถวนี้เนี่ยเนาะ แต่ห้องนอนเขาอะ น่าจะเอาสาวๆมา
อืมไม่หรอก
เอ้ยเชื่อครับ
ไม่ได้นอนหรอก
นี่ครับเส้นทางไป อันนี้เส้นทางไปไหนเนี่ย
ไปในโคราช
ในโคราชเลยครับเฮ้ยได้ถ้ากลับบ้านกลับทางนี้ได้ไหม
ไหน
ไปทางเนี้ย
ได้ไปถึงแยกหัวเลก็
โอ้ทะเล
ได้ไปถึงแยกหัวทะเลก็เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย นี่ครับเส้นทางที่ไอฮิงเขาขับครับทุกวันเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่าไอฮิงขับความเร็วเท่าไหร่ อยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับความเร็วอ้อรอบก็อยู่ที่พันรอบ แปลว่า แปลว่าคันนี้วิ่งเร็วได้เนี่ย
เร็ว
อ่ะ ขึ้นบอเนืดๆได้ไหมขึ้น
ได้
ชันๆน่ะ
ถ้างานเที่ยวก็ธรรมดามันก็ไปได้
เอ็งมีใบขับขี่ไหม
มี
เออ ขับในเมืองครับต้องมีใบขับขี่ครับถ้าใครไม่มีใบขับขี่นี่ค่อนข้างจะลำบากเลยนะ ทุกคนถ้าเข้าเมืองปุ๊บจะมีใบขับขี่ ถ้าวิ่งแถวบ้านน่ะบ้านนอกอะไรประมาณเนี้ยวิ่งตามทุ่งนาไม่ไม่จำเป็นครับ อันนี้จำเป็นมาก
แต่มีไว้ก็ดี
ไม่อันนี้จำเป็นมาก
ไม่อยู่ข้างนอกมีไว้ก็ดี
ก็ใช่มีไว้ก็ดี เอ็งเอ็งซื้อมาเหรอ
ไม่ได้
เอ้ยสอบล้วนๆวะ
เดี๋ยวไปทำรถพ่วงอยู่เนี่ย
ทำรถพ่วงอีก อ๋ออันนี้หกล้อบ่ทอสองหรือทอเออหรือทอหรือบอ
บอทำทำบอ
อันนี้บอใช่ไหมบอมันจะง่ายครับทำบอเนี่ยเอ้ยถึงแล้วบ่ เออมันก็ไม่ไกลนี่หว่าเฮ้ย อู้ เฮ้ยมี ที่เทเยอะเลยอะ
สิบล้อให้สิบล้อไม่ใช่ที
อ๋อให้สิบล้อมาช่วย
ให้รถให้ให้รถพ่วง
ในในสิบล้ออะ ให้รถรถพ่วงมาช่วยเทบ่
รถพ่วงเขาไปเอาอีโบนึงไม่รู้โบอยู่ไหน
บ่
บึงทับช้างหรือเปล่าครับ
โอ้อันนี้ มีงานตลอดเลยบ่
ครับเขาได้ทำ
เดี๋ยวเราออกรถมาเดี๋ยวมาขอเท่าแก่เท่าแก่ชื่ออะไรอะ
โอเค ชื่อชื่อพิตี
เท่าแก่ใจดีไหม
ยังดีอยู่
ใจดีใช่ไหม นี่ครับ อันนั้นมาเท่าแก่เขานะอ้วนๆบ่
นั่นเลยนั่นเลย
อันนี้เท่าแก่เขานะแต่เราไม่ลงไปครับเราจะอยู่ด้านบนเนี่ยเขามองเห็นเราไหมเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นนะ
อ๋อไม่มีใครเห็นใช่ไหม
เขาไม่โคประโยชน์เลย
อ๋อไมโครมาโยนดินด้วย ซันนี่ครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า สี่ เฮ้ยเขาให้เองถอยวะเองรู้จักเท่าแก่วะ
รู้จัก
อ๋อรู้จักวะ
โอ้อยู่มาจนปีหนึ่งแล้ว
อันนี้รถเท่าแก่เลยวะ
ไหน
อันเนี้ย
ว่าดูของแกซันนี่
ที่หางโรเบตอ่ะฮะ
ของแกซันนี่
หางโรเบต
นี่ของฟ้าสวย
บ่อ๋อ
พวกที่มาแล้วพวก เขามาโยนดิน
เฮ้ย ขอมาวิ่งด้วยสักคันได้ไหมขอเท่าแก่หน่อยได้ไหม
ออกก่อนเถอะ
บ่
รถยังไม่ออกเลย
วันวันหนึ่งได้กี่เที่ยวถึงยี่สิบไหม
วิ่งอยู่นี่ถ้าวิ่งทั้งวันเต็มที่รถไม่ติดงานงานไม่ติดขัดอะไรก็ได้อยู่
ยี่สิบเที่ยว
ตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้เกือบยี่สิบเลย
โอ้ เอ็ม เก้า เก้าแปดศูนย์แปดครับ
ตัวใหม่ไม่ใช่เลย
ใช่ตัวใหม่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไม่ได้เหรอ เทตรงนี้เลยบ่
ตรงนี้
แต่เราไม่ลงครับเพราะว่า เขาไม่ให้ถ่าย
ทำไมเขายังไม่ถ่าย เขาให้ถ่ายหมดเลย
แต่เราไม่ลงนะ เฮ้ยเขาเขาจะให้บัตรตรงไหนเนี่ยให้ตัวเนี่ย
นี่ไงเมียตั้งเก
อันนี้เมียเท่าแก่บ่ อ๋อรถเท่าแก่มีกี่คันนะ
รถตั้งเกหกล้อมีสองคัน อันนี้รถพี่ชายไง
โอ้อันนี้
เพิ่งออกใหม่
เจริญทรัพย์ อันนี้รับตัวครับ
สองเลย
สองอะไรใส่นะ
ก็ลืมเนาะ
เฮ้ยโกงเท่าแก่เหรอ ไอ้จะโกงเท่าแก่วิ่งเที่ยวเดียวจะเอาสองใบเหรอ
ต่อเที่ยวกี้แกไม่ให้
อ๋อ
แกนั่งพักแกร้อนแก
อ๋อโอเค นี่แหละครับชีวิตของไอ
ชอบดี